โอเคครับ วันนี้ก็มาวิ่งที่มสวนะ อยู่ตรง ประสานมิตรครับทุกคนครับผม ตรงอโศกครับผม อ่ะ เรา แวะมานิดนึงแล้วกันนะครับผม นี่ดูวิว สวยๆที่สนามบอลของมสวครับทุกคนครับ อ๋อ เป็นไง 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 คือ ตรงเนี้ยจะประมาณว่าเป็นที่เขาเรียกลงคอร์ทของผมเองครับผมนะ Interval นั่นแหละนะครับ Interval ลงคอร์ทวันนี้ ลงคอร์ทไป สิบหกคูณสองร้อยเมตรนะครับ สองร้อยคูณสองร้อยครับ pace ห้านะครับผม pace ห้ากลมๆแล้วกันเนาะ เออ ก็ เสร็จแล้ว ปกติแล้วช่วง ลงคอร์ทหรือ interval อะไรอย่างเงี้ย ก็ จะไม่ค่อยถ่ายคลิปนะครับผม เพราะว่าถ่ายไม่ได้ มัน มันวิ่งเร็ว เออ มัน มัน มันวิ่งเร็วแล้วมันถ่ายไม่ได้ครับเนาะ ก็ประมาณว่า วิ่งสองร้อย แล้วก็จ็อกกิ้งสองร้อยนะ แปด แปดรอบนะ และ แล้วอีกแปดรอบหลังเนี่ยก็วิ่งสองร้อย เดินอีกสองร้อยนะครับผม สองร้อยนี่คือสองร้อยเมตรนะครับ ก็ จบแล้วครับ ตอนนี้ก็ easy run กลับบ้านครับผมทุกคนครับ ก็ ปกติแล้วก็แน่นอนว่าคือไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ขึ้นขนส่งสาธารณะกลับบ้านอยู่แล้วครับ ผมก็วิ่งกลับบ้านอยู่ปกติทุกวันนะครับผมนะ ก็ ไป ไปด้วยกันนะครับผมนะ วันนี้ ก็ถ่ายได้ คือจริงๆแล้วก็ถ่ายได้เฉพาะ Cityrun นะทุกคน <laughs> คือถ้าเป็นพวกแบบ tempo หรือว่าเป็นพวก เอ่อ interval อะไรเงี้ย มันถ่ายไม่ได้นะ นี่ครับ อ่า ที่ ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไร เฮ้ย ทำไมกล้องมันมัวจังนะ เออ ตรงนี้เป็น สาธิตมสวนะ แล้วเราก็จะออกตรง แบบลัดเลาะซอยไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับ อืม ไม่เหนื่อยแล้วนะ คือถ้าแบบว่า เราเริ่มแบบลงคอร์ทบ่อยๆ interval บ่อยๆ อะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบ เออ อย่างวันเนี้ย ในโปรแกรมอ่ะ มันแปด แปดรอบนะ สองร้อย speed สองร้อย แล้วก็ จ็อกกิ้งสองร้อยเนาะ เราก็คิดว่า เฮ้ย น่าจะไหวนะ เรา เราก็ซัดไปเลยแบบว่าแบบ ซัดแบบ คูณสองไปเลยครับผมก็คือสิบหกนะ สิบหกรอบ สองร้อยคูณสองร้อยไปเลย ก็ ก็ไหวอยู่ความเหนื่อยประมาณแบบว่า เจ็ดถึงแปด ประมาณนี้นะครับผม ไม่ ไม่ ไม่ได้ถึงแบบ เก้าสิบ อะไรมากมายนะ ก็ จัดว่า โอเคอยู่ครับทุกคนครับผมนะ ไป เดี๋ยวนี้ เราก็ วิ่ง Cityrun กลับบ้านกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนครับผมไป ไปแล้ว ไปจ้ะ ไปด้วยกันนะครับทุกคนครับ เนี่ยครับวิ่งในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ วิ่งไปลัดเลาะไปสุขุมวิทสามสิบเก้าไปออกทองหล่อไปออกเอกมัยเข้า ซอย ร้านอาหารคุณตันนะครับผมทองหล่อซอยซอยสิบมั้ง แล้วก็วิ่งยาวๆไปออกตรง พระโขนงนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับผมทุกคน เออ นี่ ก็มีไฟส่องไป เป็นเทรลได้นะครับผมเพราะว่าเนี่ย ฟุตบาทพวกเนี้ย โคตรฝึกความทรงตัวเลยครับผม มัน กระเด้งกระเดิดตลอดครับมันไม่มีพื้นไหนเรียบเลยสักแผ่นครับทุกคนครับ <laughs> นะ โอเค ไป ตอนนี้เราอยู่ สุขุมวิท สามสิบเก้าครับทุกคน นะ วิ่งไปเรื่อยๆวันนี้ อากาศเย็นดีครับผมเพราะว่า ฝนเพิ่งตกตอนบ่ายทุกคน นะ ทำไมมันมีเหมือนละอองฝนวะ โอเคไปต่อครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ ซอย แถวแถวทองหล่อแล้วกัน ไม่รู้ว่าซอยอะไรเหมือนกันทุกคนคือตรงนี้นี่จะเป็นร้านย่านที่เป็นแบบ ร้านอาหารญี่ปุ่นหมดเลยทุกคนครับ นี่ ก็ ซัปโปโรซัปโปโรนี่ คือ ทุกร้านจะเป็น ร้านอาหารญี่ปุ่นหมดเลยครับนิฮอนมูระเนี่ยครับ มีตลาดสดจากประเทศญี่ปุ่นด้วยทุกคน คือ เยอะมากถือว่าเป็น ดงของ ของคนญี่ปุ่นเลยแหละทุกคน ที่แยกเนี้ยเนาะ นะครับ เราก็ รถเยอะนิดนึงต้อง ค่อยๆนะ ถ้าทางออกทางเนี้ยครับทุกคนครับผมมันมันก็จะไปเจอ ถนน ทองหล่อพอดีทุกคนครับ อืม ก็ นี่แหละชีวิตประจำวัน เวลาเข้าออฟฟิศครับ ของ I am a Runner นะครับ บางทีมันทำให้แบบ ไม่ไม่ได้วิ่งถนนใหญ่อย่างเดียวครับผมก็วิ่งตามตอกซอกซอย ลัดเลาะกันไปเรื่อยๆครับทุกคน มันก็ได้เห็นอะไร แปลกๆใหม่ๆ เนาะ ไปเรื่อยๆแต่ว่า อย่างแรกคือว่า ถ้า ในที่ที่เราไม่คุ้นอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ ต้อง ระมัดระวังสักนิดนึงแล้วกันทุกคนครับอืม นะ อ่ามีอาร์ตอยู่ตรงนี้ด้วย เพิ่งเคยเห็น <laughs> ปกติไม่เคยสังเกตครับ โอเคผมพาทุกท่านมาออกที่ซอย ทองหล่อสิบสามครับทุกคนครับผมนี่ แล้วเราก็ จะข้ามถนนไปตรง ซอยดองกี้นะครับผมเพื่อตัดไปเอกมัยครับทุกคนครับ นะ โอเค ไป ตรงนี้ก็จะเป็นย่านแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ถิ่นนักท่องเที่ยวนะครับผม มีผับมีบาร์มีร้านต่างๆ เยอะแยะ มีโรงแรมนะครับผมนะร้านอาหารเพียบไม่ต้องห่วงครับ โอเคเดี๋ยวเรา ข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวซ้าย ไป ดองกีกันครับทุกคนครับ มันแปลกๆนะเวลาเราวิ่งอยู่แล้วก็ผ่านผับอย่างเงี้ย เออมาดูแปลกๆทุกคน เดี๋ยวรอก่อนนะครับทุกคนครับ โอเค เนี่ย ผ่านผับอีกอันนึงแล้ว มัน ไม่มีใครคิดอะไรหรอกแต่ผมคิดเองนะ <laughs> ลาวาลาวานะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเหล้าแล้ว <laughs> เออพอตั้งแต่มาวิ่งนี่ ไม่ได้กินเหล้าเลยทุกคน ช่วงนี้นี่ก็ เนี่ยครับผ่านผับอย่างอย่างเดียวแล้วครับ นี่ครับทุกคนเรามาผ่านดองกี้แล้วครับ นี่ ตัวดองกี้เก่าแล้วนะ <laughs> เออนะ ดองดองกี้ดองกี้ดองกี้นี่ครับ ลองงี้หรือเปล่าไม่รู้นะมั่ว ก็ easy run ไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนครับผม อ่ะ มาถึงแยก เอกมัยทองหล่อครับ เดี๋ยวเราจะไปทางทองหล่อซอยสิบนะครับ เฮ้ยเอกมัยซอยสิบป่ะ นี่ครับผมตะกี้พูดผิดเนาะน่าจะเป็นเอกมัยซอยสิบนะครับผมทุกคน เอกมัยซอยสิบเลี้ยวเข้ามา ตรงไปยาวๆครับ แล้วมันมีทางให้ออกพระโขนงเลยนะครับ ซอยนี้ครับทุกคน สุขุมวิทหกสิบห้าครับ ผมวิ่งมาทะลุสุขุมวิทหกสิบห้านะ ผ่านการ ตรวจสอบจาก I am a Runner แล้วนะครับว่า ไม่มีหมา <laughs> หมาจะอยู่ในบ้านนะครับผม ในบ้านแค่ตัว แค่หลังเดียวด้วยซ้ำนะครับ จะมีแบบขู่ๆในบ้านแค่หลังเดียวนะ นอกนั้น ไม่มีหมานะครับผมปลอดภัยได้นะครับแต่ว่า ซอยนี้นี่ ถ้าฝนตกหนักๆนะ น้ำท่วมนะครับผม เคย เคยลุยน้ำมาแล้วนะครับ สุขุมวิทหกสิบห้านะครับผมทุกคนครับ อ้าวไป เรามา ออกตรงถนนใหญ่ครับผม ที่ หน้าโชว์รูมมาสด้าสุขุมวิทหกสิบห้าครับ อ่าฮะ จริงๆแล้ว ผมจะออกตรง พระโขนงก็ได้ แต่ ถ้าเข้าซอย ที่ผ่านมาตรงสักครู่เนี้ย ตะกี้เนี้ย ผมว่ามันอ้อมมากกว่า ได้ได้ระยะทางมากกว่า ก็เลยเลือกมาทางนี้ครับทุกคนครับ ตรงนี้เราอยู่ ถนนใหญ่แล้วนะถนนสุขุมวิทแล้วครับผม สังเกตได้เลยว่ารถติดครับ โอเคครับทุกคน ถึงตรงนี้ก็ เจ็ดโลเนาะ นะครับ เจ็ดโล easy run โดยการวิ่ง cityrun นะครับผมทุกคนครับ ก็ เบาๆเนาะ วันนี้ วันนี้แบ่งเป็นสองคอร์สครับทุกคนก็คือ คอร์สแรกก็คือลงคอร์ทนะ ลงคอร์ท interval ที่ ที่ สนาม มหาลัยมสวนะครับผมศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรครับทุกคนครับผมก็ เอ่อ สิบหกคูณ สิบหกรอบนะครับผม สองร้อย วิ่ง speed นะครับผม pace ห้านะครับแล้วก็ วิ่งสองร้อย pace ห้าแล้วก็จ็อกกิ้งอีก อีกสองร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็ ทำซ้ำกันแปดรอบนะ แล้ว อีกเซตหนึ่งก็คือว่าก็อีกแปดรอบนะครับผมคือสองร้อย สองร้อยเดินสองร้อยนะครับผมคือ จริงๆแล้วพูดให้งงไปงั้นใช่ไหมคือแค่ มันต่างกันคือว่า แปดรอบแรกเนี่ยคือ ตอน Recovery อ่ะคือการจ็อกกิ้งอีกแปดรอบหลังอ่ะ Recovery คือการเดินปกติซึ่งทั้งหมดมันก็คือสองร้อยคูณสองร้อยเมตรเอ่อทำซ้ำกันสิบหกรอบครับทุกคนครับผมวิ่ง pace ห้าเนาะ แล้วก็มา Easy Run นะครับผมโดยการ City Run กลับบ้านครับทุกคนก็ เนี่ยแหละเนาะ ประมาณนี้ ครับทุกคนครับผมตอนนี้ ผมมาอยู่ที่ เกือบเกือบใกล้คอนโดแล้วทุกคนครับผม อืมนะครับ โอ้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนครับผมวันนี้ซ้อมวันนี้ โดยหลักๆประมาณสิบห้าโลครับทุกคน เนาะ ตอนนี้ เรสต่อไปเหรอ ลง บางกอกมาราธอนนะครับผมซึ่งเป็นแบงคอกมาราธอนพูดโอ้พูดซะบางกอกมาราธอนเป็นแบบว่า แบบสมัยเก่าๆเลยนะต้อง แบงคอกมาราธอนนะครับผมลงระยะ full มาราธอนนะครับผมถือเป็นการซ้อมจริงๆไม่ได้อะไรจริงๆไม่ค่อย ต้องเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยที่จะวิ่งถนนสักเท่าไหร่นะครับผมแต่แต่ว่า ต้องบอกว่าติดงานช่วงเดือนพฤศจิกายนครับทุกคนครับอืม ก็เลย ไม่แน่ใจ ว่าจะไปได้หรือเปล่าคือจริงๆแล้วเล็งคูเอสตาเอ็กเทรลไว้ที่โคราชปากช่องนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิสี่สี่คิวนะแต่ว่าไม่แน่ใจไปได้หรือเปล่า แต่ก็ ก็เลยเลือกที่จะเป็น เป็นแบงคอกมาราธอนแทนนะครับผมในวันเดียวกันนั่นแหละวันเขาปล่อยตัวตอนตีหนึ่งนะ ก็เลยเฮ้ยลองดูแล้วกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า สมัครไว้ก่อนแล้วกันแต่คิดว่าไปได้แหละนะครับทุกคนครับอืมเจอกันแล้วกันนะครับผมแบงคอกมาราธอนนะครับ โอเค แค่นี้แหละไปดีกว่า บ๊ายบายครับผมอย่าลืมซ้อมวิ่งกันด้วยนะครับโอเค